พอเดินลงเขาลงมานะคะ ประมาณ 4 กิโลที่เรียกป่าเดินเนี่ยค่ะ แล้วลงมาด้านล่างก็จะเห็นพระราชวัง นะคะนี่คือพระราชวังฉุกเฉินในภาษาเกาหลีเขาเรียก สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยวนะคะ by ไกด์เล็ก วันนี้เราจะมาสำรวจเมือง นะเมืองนี้เป็นเมืองเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่ตั้งของพระตำหนักลี้ภัยหรือว่าพระตำหนัก ฉุกเฉิน นะคะแต่ว่าเขาก็เรียกพระราชวังในส่วนหนึ่งนะคะเป็นพระราชวังฉุกเฉินเลยแต่ถูกใช้มาตั้งแต่เขาเรียกว่าโซซอนที่1นะคะเข้ามาหลายสมัยนะคะที่ตั้งตรงนี้เป็นเขตต่อนะคะที่จะเข้าสู่เมืองกรุงโซลในปัจจุบัน แต่ว่าในปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็คืออยู่เขตเกียงกิโดค่ะ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะล้อมรอบไปด้วยภูเขาแบบ หลายลูกมากแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะปัจจุบันในเขตต่อนะคะตรงช่วงนี้เป็นเขตต่อระหว่างเกียงกิโด นี่ค่ะทางขึ้นมานะขึ้นมาชมวิวแบบสวยๆมากนะคะ รอบเมืองตอนนี้ยังไม่ถึงพระราชวังค่ะ เล็กถ่ายตรงทางขึ้นรอบภูเขาชมเมืองให้ดูนะคะระยะทางจากจุดที่เล็กยืนตรงนี้นะคะจะเข้าสู่พระราชวังก็คือ 4 กิโลค่ะ วิวทิวทัศน์สวยมากและก็กว้างมากนะคะ เล็กเลือกเอาเส้นทางนี้นะคะอยากจะดูว่าสมัยก่อน คนรุ่นก่อนเนี่ยเขาเดินกันแบบไหนกว่าจะถึงพระราชวังชั้นใน ทางเดินขึ้นเขานะคะออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะทางเดินขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ก็คือเส้นทาง ที่กษัตริย์ นะคะแล้วก็ คนพวกขุนนางแล้วก็คนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์ ต้องดูแลที่นี่คุ้มครองพระราชวังฉุกเฉินเนี่ยต้องใช้ทางเท้า ในการปีนขึ้นเขา แต่ทีนี้เขาต้องเดินมาจาก กรุงโซลหรือว่าเมืองฮันยาง 25 กิโล เนี่ยเล็กลองเดินดูนะคะแค่ 4 กิโลแค่นี้ หอบกินค่ะ เหนื่อยมากนี่คือเป็นเส้นทางของกษัตริย์เดินเข้าพระราชวังในสมัยก่อนนะคะ สูงมากแล้วก็ชันมากนะคะ เส้นทางที่พระสงฆ์ใช้เดินตลอด นะคะ แล้วก็กษัตริย์ เดินมาเส้นทางนี้ 25 กิโลค่ะจากกรุงโซลมาถึงที่นี่ ว้า เส้นทางลำบากจริงๆนะเนี่ย เขาเรียกพระราชวังค่ะเขาเรียกวังกรุง นะเป็นพระราชวังฉุกเฉินค่ะ ที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะเพื่อ เขาเรียกว่าเป็นที่หลบซ่อนของเชื้อพระวงศ์ในสมัยก่อนเพราะว่า บ้านเมืองในสมัยก่อนมันก็เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงล่าอาณานิคมนะคะในช่วง 17 นี่รุนแรงมาก ถูกโจมตีจากแมนจูค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องถอยมาตั้งหลักที่นี่ แล้วก็ปกป้องแต่ว่าพระราชวังนี้ถูกปกป้องโดยพระสงฆ์ทั้งหมดเพราะงั้นจึงจดทะเบียนกับยูเนสโกเป็นมรดกโลกนะคะแต่ในส่วนของพระราชวัง เดี๋ยวเล็กจะพาเข้าไปแต่ตอนนี้ ตามรอยเท้าท่านไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ เดินมาเล็กเดินพาเดินมาเพิ่งจะได้นะเหลืออีก 2.1 กิโลค่ะ จะถึง มีคนเดินออกกำลังกายตลอดเวลาค่ะ เขาบอกให้เราสู้หน่อยอีกนิดนึงเขาบอก เล็กก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะมีสุสานนะคะหลุมฝังศพ เป็นจุดๆไปเลยค่ะ นี่แหละที่เขาเรียกประวัติศาสตร์จริงๆ เหงื่อใหญ่ใครย้อยค่ะ ดูสิคะบรรพบุรุษเกาหลีอดทนมาก เส้นทางไปเดินทางด้านซ้ายมือเล็กเนี่ยเป็นเหวหมดเลยนะคะ เหนื่อยนะคะได้เหงื่อแต่มีความสุขเราได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบไหน กว่าจะรักษาประเทศ แล้วก็ เป็นเมืองที่พัฒนาได้ขนาดนี้ นะถ้าเป็นระยะทางบอกว่า25 กิโลได้เดินจากเมืองฮันยางออกจากประตูมาถึงที่นี่25 กิโลถ้าเป็นทางราบก็จะไม่ว่าอะไรเลยค่ะ คือเดินบนไหล่เขามาตลอด ก็25 คูณ 2ไปเลยเท่ากับว่า50 กิโล เหนื่อยสุดๆค่ะ พอมาถึงจุดนี้ นะก็จะเป็นจุดชมวิวหรือว่านั่งทานอาหารเที่ยงปิกนิกกันได้ นะแล้วก็จะเห็นภูเขา3ลูก นะลูกทางซ้ายมือเขาเรียกว่าควางอักซาน นะฮะแล้วก็ตรงกลางก็คือพุกฮันซานก็คือภูเขาทางเกาหลีเหนือ แล้วก็ลงมาทาง ขวามือของเล็กเนี่ย โทพุงซานค่ะ นะอยู่ภูเขา3ลูกไปเส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะพอเข้ามาถึงก็จะมีจุดให้ชมวิวนะคะ นี่ค่ะเมืองที่เล็กอยู่เนี่ยเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองใหม่ที่ตึกที่สูงๆข้างหน้าเนี่ยใกล้บ้านเล็กที่สุดนั่นก็คือตึกไอ้เนี่ยค่ะโซนสกายนะคะ123 ชั้นอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ค่ะ เนี่ยพอขึ้นมาภูเขาลูกนี้คือเห็นวิวทั้งหมดเลยทั้งเมืองเลยค่ะ ใหญ่แล้วก็กว้างมาก นะฮะจริงๆแล้วสมัยอดีตนะฮะถ้าดู ตามความเป็นจริงตามแผนที่เก่าๆกรุงโซลเองก็อยู่ในจังหวัดเกียงกิโดแต่เนื่องจากว่าสมัยปัจจุบันมันพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเมืองหลวงก็คือกรุงโซลก็เลยมานิดนึงก็จะเป็นเกียงกิโดนั่นเองค่ะเมื่อก่อนนี้เขาเรียกเกียงกิโดทั้งหมดนะคะ ขึ้นมาบนเขาดอกไม้สวยๆ ทาง สูงมากค่ะขั้นตอนสุดท้าย โอ้ เหนื่อยมากๆพอดีเราเป็นคนชอบผจญภัย ชอบผจญภัย เราก็เลยได้ภัย สวยมาก ขึ้นไปได้อีก พอเล็กเดินมาถึงนาใกล้จะถึงพระราชวัง ก็จะเจอแผ่นหินนะ คือบันทึกเป็นศิลาจารึกไว้นะก็คือกษัตริย์และก็ขุนนางประมาณ 3-4 คนได้บันทึกไว้ว่าเส้นทางนี้ที่เราเดินมาแล้วก็ผ่านอุปสรรคร่วมกันแล้วก็พยายามต่อสู้เพื่อที่จะได้มาซึ่งชัยชนะเพื่อความเป็นอยู่ของประชาชนที่ดีขึ้นในหนทางที่จะเดินไปข้างหน้าถ้าใครได้เดินในเส้นทางนี้ขอให้ระลึกถึงว่าสิ่งที่มันยากลำบากจะทำให้เรากลายเป็นเขาเรียกว่า เป็นประเทศคือนาราที่รุ่งเรืองในอนาคตนั่นเองค่ะ ท่านบันทึกไว้เป็นภาษาจีนนะคะแต่เขาแปลเป็นภาษาเกาหลี ออกมาคร่าวๆนะคะก็ทำขึ้นมาเพื่อ ความรักที่มีต่อประชาชน นะคะชาวโจซอนทุกคนค่ะ ดูทางแต่ละเส้นที่เดินค่ะ ตั้งแต่เดินมาเพิ่งจะได้เดินทางลาบค่ะ โอ้โห สุดๆพุดๆ นี่ก็เป็นทางลาบลงมาข้างล่างนะคะ ส่วนหนึ่งก็ใกล้ถึงแล้วแหละ และก็พาทุกท่านเดินจนมาถึงข้างหน้า นะ ขาวด้านใน และข้างล่างนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ แต่ว่ามันต้องเดินลงไปลึกลงไปถึง200 เมตร และคงไม่ไหวแล้วค่ะเหนื่อยเดี๋ยวจะเดินเข้าสู่พระราชวังนะคะ โอเค พอเดินลงเขาลงมานะคะประมาณ4 กิโลที่เรียกป่าเดินเนี่ยค่ะ แล้วลงมาด้านล่างก็จะเห็นพระราชวัง นะคะนี่คือพระราชวังฉุกเฉินในภาษาเกาหลีเขาเรียกว่านัมฮัน นะคะซานซองเป็นพระราชวังที่ลี้ภัย นะออกมาจากเมืองฮันยางมาอยู่ที่นี้นะคะระยะทางที่เดินเขามาเนี่ย จากเมืองฮันยางก็คือ25 กิโลเป็นล้อมรอบไปด้วยเขา พระราชวังนี้นะคะสามารถจุ นะคะคนที่มาลี้ภัยรวมถึงประชากรทั้งหมดนะคะอยู่ที่นี่อยู่ในวังนี้ประมาณ 4,000 คนค่ะ ต้องลี้ภัยเข้ามาตั้งหลัก นะแล้วก็ เขาเรียกว่าฝึกทหารเป็นที่กองบัญชาการของทหารแล้วก็ดูแล นะเมืองโซซอนก็จะเขาเรียกว่าผลิตอาวุธนะคะที่เป็นอาวุธเขาเรียกว่าปืนในครั้งแรกของเกาหลีก็อยู่ที่นี่ค่ะแล้วก็วังแห่งนี้ถูกดูแลโดยพระสงฆ์นะคะ สงฆ์ทั้งหมดดูแลวังนี้ เขาเรียกว่าเป็นวังลี้ภัยหรือว่าวังฉุกเฉินนั่นเองค่ะ เสียดายมากนะคะพอมาถึงปั๊บนะคะเป็นช่วงโควิดเขาไม่เปิดค่ะและไม่มีกำหนดด้วย จนกว่ารัฐบาลนะคะจะประกาศถึงอนุญาตให้เข้าได้ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะจดทะเบียนกับยูเนสโกเป็นมรดกโลกแล้ว อาคารนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ประชุม นะ ทางด้านฝ่ายการทหารนะคะแล้วก็ส่วนด้านนอก เนี่ยส่วนด้านในก็เป็นที่พัก นะคะของฝ่ายในส่วนผู้หญิงนะคะอยู่ด้านบน ข้างในค่ะสวยมากนะคะ เวลาเรียกไฟฟ้ารวมพลนะคะก็ใช้วิธีการตีระฆังค่ะ นะ สวยมากนะคะ เสียดายรอให้พระราชวังเปิดก่อนนะคะเดี๋ยวเล็กจะพาเข้าไปชมเพราะว่าเขาจดทะเบียนกับยูเนสโกก็ไม่ธรรมดาค่ะ ที่นี่ก็อยู่ในหุบเขานะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทีเดียวรถเมล์วิ่งเข้ามาหลายสาย นะคะแต่ว่าเล็กไม่ได้ใช้รถเมล์เล็กเดินเข้ามานะคะก็ว่าตามรอยนะคะก็คือตามรอยของกษัตริย์สมัยก่อน เดินมาเรื่อยๆเดินออกกำลังกายมาเรื่อยจนถึงหน้าพระราชวังเนี่ยค่ะ เนี่ย หลายท่านที่เดินเขาเข้ามาแล้วก็เดินมาถึงจุดนี้ว่าจะเข้าไปในพระราชวังกันก็ต้องผิดหวัง นะคะพระราชวังปิดค่ะ หุบเขาแบบสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เปิดเดี๋ยวเล็กจะ พาเข้ามาเที่ยวชมอันนี้เป็นพระราชวังฉุกเฉินค่ะเล็กเคยเห็นแต่ในซีรีส์ในละครนะก็เริ่มแรกก็นึกว่ามันอยู่ไกลที่ไหนได้ลูกชายเป็นคนบอกว่าผมมาเรียนประวัติศาสตร์แม่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองเมืองบ้านเราที่อยู่เนี่ยเมืองเราที่อยู่เป็นเมืองประวัติศาสตร์นะครับเขาบอก โอเคค่ะทุกท่านคงจะเพลิดเพลินกับการเที่ยวในครั้งนี้เดินป่าตามรอยเท้าของกษัตริย์โซซอนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ